มาเด้อจ้า กินข้าวกับ อันนี้ ฟังฮันนี่แจ่วปลาร้าเด้อจ้ะ เอามาส่งกับข้าวแล้วล่ะ ทางนี้มันเป็นปลาทูหอม ปลาทูหอมนี่บ่แม่นปลาทูเค็มเด้จ้ะ แล้วก็บ่แม่นปลาทูธรรมดา มันจะแซ่บพิเศษ เขาปรุงก็ใส่หอมซอย ใส่บักพริก บีบบักนาวใส่ มันบ่เค็ม มันแซ่บไหมนะ มันเป็นมันๆบ่ มันแซ่บ แซ่บหลายมาเด้อ